สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mc Mocyc นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายรีวิว Pcx คันข้างหน้านี้นะครับผมเป็นรถแต่งแนว Vip นะครับถ้าเกิดหากใครที่ชอบรถแต่งแต่งนะครับผมเอ่อไม่ได้แต่งแบบแบนซิ่งนะครับผมแต่แต่งเพื่อความสวยงามนะครับลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะถ่ายคลิปไวนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าฝนลงเม็ดแล้วนะครับใกล้จะลงเม็ดแล้วนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาก็ตั้งใจที่จะเอามาถ่ายคลิปให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับนี่นะครับชุดสีโดยรวมสวยเลยนะครับไม่มีรอยล้มชนนะครับผมนี่รถสีขาวนะครับมองดูง่ายๆเลยครับผมถ้ามีรอยล้มตรงไหนนะครับมันจะเกิดสีดำนะครับเป็นรอยถลอกนะครับแต่คันนี้ไม่มีรอยล้มนะครับนี่ด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ชุดสี นะครับเออก็จะมีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผมเป็นรอยข่วนไปข่วนมาอะไรแบบนี้นะครับ บังโคลนหน้านะครับอันนี้น่าจะเป็นงานขึ้นงานใหม่นะครับงานไฟเบอร์ขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่มีจอนให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ล้อแม็กแต่งนะครับพร้อมยางนะครับลองดูนะครับยางยังสวยอยู่นะครับผม ล้อก็ยังสวยนะครับ อ่ะ เอ่อตรงนี้จะเป็นของแต่งของไบเกอร์นะครับผมกันล้มหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่ลมเอ่อลมควันสีดำด้านในนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวมุมส้มนะครับ ปั๊มหน้ายังคงเป็นปั๊มเดิมนะครับผมจานเบรกก็ยังสวยนะครับผิวเนียนเลยนะครับผม แล้วก็ไล่มาที่ ด้านข้างของตัวรถนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ แผ่นรองเท้าสแตนเลสนะครับผมขาตั้งนะครับเปลี่ยนมานะครับ นี่มีความหนานะครับแล้วก็เบานะครับอันนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม พักเท้าหลังเป็นของไบเกอร์นะครับ กรองอากาศนะครับเป็นของ Leo นะครับผม แล้วก็แข้งเครื่องอะไรพวกนี้พวกเรื่องเครื่องอะไรพวกนี้คือเดิมๆนะครับ เอ่อพวกเครื่องไม่มีเสียงดังนะครับไม่มีควันแล้วก็เดิมๆนะครับคันนี้จะเน้นแต่งเรื่องของความสวยงามนะครับ นี่โช้คหลังเอียงมานะครับเออรถคันนี้มีการยืดแข้งนะครับผมมันเลยดูยาวกว่าปกตินะครับนี่ Pcx คันนี้มันจะดูยาวกว่าปกตินิดนึงนะครับผมแล้วก็จะดูเตี้ยนะครับผมเป็นแนว Vip นะครับ ทะเบียนลองดูนะครับใครชอบเลขนี้ไหมนะครับสี่หกสองนะครับผมเลขสวยนะ แล้วก็ล้อล้อหลังนะครับอ่ะ ลองดูยางนะครับผมนี่ยางยังหนาอยู่เลยนะครับ แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับเป็นของไบเกอร์นะครับนี่ ไฟท้ายแต่งนะครับ นี่ล้อล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ล้อนะครับเป็นยางของ ไอ อาร์ ซี ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เป็นล้อขอบสิบเอ่อเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะ ล้อขอบ สิบสาม นะครับ นี่ยาง สิบสาม นะครับผม ล้อก็ล้อ สิบสาม นะครับ แล้วก็ คันนี้ท่อนี่เจ้าของเปลี่ยนท่อมานะครับ เป็นท่อเดิมนะครับ เป็นท่อแท้นะครับมอกนะครับผม นี่ตอนแรกเจ้าของเขาซื้อมานะครับ เออเขาใส่ท่อแต่งนะครับ แล้วทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นท่อใบเดิมให้นะครับ แต่ ยังเดินคอเลตนะครับ นี่เสียงเฉพาะนะครับผม อันนี้ไม่ลั่นนะครับ เสียงเดิมๆนี่ไม่ลั่นนะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเสียงเครื่องนะครับผม อ่ะ แล้วลองดูชุดสีด้านหลังฝั่งนี้นะครับ นี่สีเนียนเลยนะครับ ยังสวยอยู่เลย รถคันนี้เข้ามาแล้วก็จับถ่ายรีวิวให้ดูกันเลยนะครับผม ก้านเบรกนะครับผม นี่สามารถ เอ่อ อันนี้นะครับสามารถน่าจะปรับความแข็งความอ่อนได้นะครับ มีให้ปรับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ประกับเป็นของโดมิโนนะครับ ทีนี้นะครับ เอ่อ ตุ๊กตาเป็นของไบเกอร์ คันนี้นะครับ นอกจากสภาพโดยรวมด้านนอกสวยแล้วนะครับ รถยังวิ่งน้อยอีกต่างหากนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ วิ่งน้อยมากๆ นี่เดี๋ยวจะดูหาว่าไมล์ เอ่อ ไมล์เขี่ยหรือเปล่านะครับ ลองสังเกตนะครับ หน้าปัดนะครับ นี่หน้าปัดยังเนียนนะครับ รอยแทบไม่มีนะครับผม ปกติพวก Pcx เนี่ย ถ้ารถใช้งานหนักๆอ่ะ เอ่อ หน้าปัดตรงเนี้ยจะเป็นรอยเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ไฟด้านในสีฟ้าขึ้นปกตินะครับ ถ้ารถที่ใช้งานหนักส่วนใหญ่แล้วอ่ะ รุ่นเนี้ย เอ่อ ไอไฟสีฟ้าด้านในเนี่ยจะชอบหลอดขาดหายไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ยังมีสีฟ้าขึ้นมาอยู่นะครับผม อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอสตาร์ทแป๊บนึงนะครับ อ๋อ ลืมเอาขาตั้งขึ้น เอาขาตั้งขึ้นแป๊บนะครับ อ่ะ นี่นะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของระบบไฟกันก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เวลาสตาร์ทติดขึ้นมานะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้คือไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟหรี่สีน้ำเงินนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ อันนี้คือไฟสูงนะครับ อ่า นี่ไฟต่ำนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูที่เรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ นี่สวิตช์มันค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับ นี่อันนี้คือเขาเปลี่ยนประกับมาใหม่นะครับผม อ่า นี่สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ลองสังเกตได้ อ่า เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ รถเข้ามาผมก็จับถ่ายรีวิวเลย เรารู้ไปพร้อมกันนะครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้คือตบเหมือนตบไฟนะครับผม อ้อ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้า นี่มีสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ผมปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นี่นะครับ เปิดไฟหน้านะครับผม แล้วก็ปิดนะครับ โอเค มีสวิตช์เปิดปิดมาให้ในตัวนะครับผม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้าง อันนี้คือเสียงเครื่องที่รอบเดินเบานะครับ แล้วก็เสียงท่อนะครับ นี่นะครับ ท่อกับเครื่องนี่เงียบเลยนะครับผม เสียงนุ่มๆเลย นี่ผมลองเบิ้ลนะครับ เสียงเพราะนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาปิดน้ำมันเครื่องของไบเกอร์นะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้แจ้งตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้กระจกมีให้นะครับผม เดี๋ยวเปิดดูใต้เบาะกัน นี่รถวิ่ง หนึ่งหมื่น โลนะครับ ลองดูที่เบาะนะครับ เอ่อ ถ้ารถที่ใช้งานหนักปกติแล้วเบาะหนังนะครับ จะมีรอยแบบว่ารอยของกางเกงยีนนะครับ สีมันจะไม่สวยแบบนี้นะครับ อันนี้ลองดูนะ อ่า เดี๋ยวผมไปไวนิดนึงนะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว นี่นะครับ กระจกมีให้นะครับ พวกก้านมือเบรกต่างๆ มีให้ไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีของแต่งที่เจ้าของเขาแต่งเอาไว้นะครับผม ปลอกแฮนด์มีมาให้นะครับผม แล้วก็นี่อุปกรณ์ที่จะได้เพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้คือถ่ายให้ดูเลยนะครับ รถเพิ่งมาถึงผมปุ๊บ ผมก็ถ่ายเลยนะครับผม อ่ะ ภาษีพรบรถไม่ขาดนะครับ ถึงตุลาหกสี่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคุยเรื่องราคากันเลยนะครับ ก็เจ้า Pcx คันนี้ครับ แต่งสวยงามนะครับ รถไมล์แท้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับผม อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลขไมล์ อ่า เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ นี่ครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับผม หกร้อยยี่สิบ โอเค เนี่ยครับ รถวิ่งแค่ หนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับ แล้วก็แต่งสวยงามด้วยนะครับ เอาไปราคาถูกๆครับ เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ผมรวมส่งให้ฟรีอีกนะครับผมในกรุงเทพนะ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ช่วยลดค่าจัดส่งให้ครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็รถคันนี้มีเล่มเขียวอะไรครบหมดทุกอย่างนะครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับผม ถ้าเกิดหากใครสนใจนะครับ สามารถมาดูรถคันจริงได้เลยที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ฝากลูกค้านะครับ เข้าไปกดถูกไลค์ เอ่อ กดถูกใจในเพจของผมให้หน่อยนะครับ ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหากใครมีมอไซค์มือสองที่ต้องการจะขายนะครับ สามารถส่งรูปรถมาขายกับผมได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ เอ็ม ซี สองพันสิบแปด นะครับผม เดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับผม แล้วก็จ่ายเงินสดให้ถึงบ้านด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ก็จบการรีวิว Pcx เพียงเท่านี้นะครับผม ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์นะครับ มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ไงไปก่อนนะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับเนี่ย ไงไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม